สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาเก็บผักป่านะคะ ลักษณะนี้นะคะ ก็เก็บได้เยอะแล้วนะคะ ก็มาดูนะคะว่ามันมีไหมแถวนี้ ก็เห็นแล้วนะคะ ดอกนี้กำลัง โอ้ อ่อนๆ เลย ดูก่อน มันกำลังขึ้นนะคะ กำลังอวบๆ อ่อนๆ อย่างนี้น่ากิน เอาไปแกงส้มนะคะ ก็เดินดูไปนะคะเนี่ย นู่นกำลังอวบๆ เลย เจอแล้ว อันนี้อวบๆ เลย กำลังอวบๆ เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนู้นก็ต้นอวบ เอาไปแกงส้มใส่กุ้ง นี่อวบกำลังงามนะคะเนี่ย ยอดกำลังงาม ผักป่าฟินแลนด์ อันนี้ก็ต้น โอ้ย ผักกูด อันนี้แบบมีพิษ ผักกูดไม่เอา มันกำลังออกนะคะ ยอดตุมๆ โอ้ อันนี้อวบ นี่ On. นี่ค่ะ On. Hieno. มาโชว์ โย เป็นหรอ ใช่ไหม นี่ค่ะ กำลังออก กำลังออกใหม่ๆ อ้อ อ้อ กินผักอันนี้เหมือนผักกระเฉดนะคะ อร่อยมาก เป็นยาระบายด้วย ต้านโรค ก็มาดูนะคะเนี่ย อย่างนี้นะคะ โอ้ย หักเพราะ ต้องมาเก็บในป่าอย่างนี้นะมันสะอาด นู่นเยอะมากเลย ตาลาป้าละยัน กำลังอวบอวบเลย ยอดผักกูด อันนี้กินได้ไหมลูก เขาบอกแฟนบอกว่ามีพิษ นี่ค่ะ เนี่ย อุ้ยหักเกราะเกราะ เปราะเปราะ เยอะมาก สวย สวยงาม อู้อันนี้อวบอวบ กำลังอ้อๆเลย เก็บไว้ก่อน นี่นะคะ อวบมากเลย เจ้าค่ะ กำลังออก อุ้ยอันนี้อวบ เสียงหัก <laughs> ก๊อบก๊อบ อันนี้ก็ตำแยนะคะ ตำแยป่า ตำแยก็กินได้ แต่ผักนี้แซ่บกว่าอร่อยกว่า เป็นยา ต้าน โรคด้วย เอาไปไว้ทางนู้น มือก็เต็มแล้ว โอ้ย เยอะมาก โอ้ยแฟนมองไม่เห็น มันเหมือนต้นยาเนาะเนี่ย เอากัสซีมาให้หน่อย เอาถุงบอกแฟน แฟนเอาถุงให้หน่อย โอ้ มือดำ <laughs> มือดำ เยอะมาก อย่างนี้เนี่ยกำลังอร่อย ฝนตกใหม่ๆ ดีกันนั่นมันกำลัง ออก กำลังปง เยอะมากกำลังปง ผักกรูด อันนี้ ไม่รู้กินได้หรือเปล่า โอ้ยตรงนี้เยอะอวบอวบ กระเฉดปลา กินมันคล้ายๆกระเฉดหอมๆ เป็นยาด้วยนะผักเนี่ย กินผักที่เราคุ้นเคยเนาะ ไม่กล้าเก็บไปเยอะ เอ้ยไม่กล้าเก็บแบบเราไม่คุ้นเคยเนาะ กำลังอวบ โอ้ยเยอะมากเลยค่ะ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ เก็บผักป่าก่อน สวัสดีนะคะ